แม่คุณป้าให้ตุ๊กตาหนูด้วย
โอ้ยน่ารักจังเลย คุณป้าใจดีจัง น้องเอิญขอบคุณคุณป้าหรือเปล่าคะ
ใช่
เอา อย่างนั้นไม่มีมารยาทเลยนะเอิญไปขอบคุณคุณป้าด้วยลูก ขอบคุณคุณป้าด้วยลูก
ไม่เอาไม่อยากเดินไปแล้ว
เอิญไม่ได้นะเดี๋ยววันหลังคุณป้าเขาก็ไม่ซื้อให้หรอกไปกลับไปขอบคุณคุณป้าก่อน เอิญ เอิญไม่งั้นแม่จะยึดแล้วนะจ๊ะ มาเอามานี่เอามานี่โอ้ยเด็กที่ไม่รู้จักขอบคุณเนี่ยไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละไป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 
อืม แม่คุณป้าให้ตุ๊กตาหนูด้วย
โอ้ยน่ารักจังเลย เอิญไปขอบคุณคุณป้าหรือยังอะจ๊ะ ดีใจใช่ไหมตอนได้ตุ๊กตาตัวเนี้ย
ใช่ชอบมากเลย
หรอแล้วตอนเรา มีความสุขดีใจอะเราควรจะต้องทำยังไงนะคนอื่นทำอะไรให้อะ
อืมอืม
แม่ขอกอดตุ๊กตาบ้างได้ไหม อ๋อขอบคุณนะน้องเอิญแม่ดีใจมากๆเลยที่เอิญให้กอดตุ๊กตาน้องน่ารักมากๆเลย
คุณป้าขอบคุณนะคะ หนูชอบตุ๊กตามากเลย แม่หนูไปขอบคุณคุณป้ามาแล้ว คุณป้ายิ้มใหญ่เลย
ดีจังเลยเก่งมากเลยจ้าเอิญ